ใครหลายคนบอกไว้ว่า เวลานั้นเป็นสิ่งที่มีค่าและหายากซะเหลือเกิน ทั้งที่ทุกคนบนโลกก็มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่าๆกัน และหนึ่งในวันนั้นเราได้ทำอะไรมากมายเพื่อใครๆลองทำตัวให้ว่างบ้าง ไม่ใช่หมายถึงขี้เกียจสักหน่อย ลองออกไปเปิดหูเปิดตาบ้าง ไม่ใช่หมายถึงต้องใช้เงินจนหมดกระเป๋า และการพักผ่อน ไม่ใช่หมายถึงการลางาน ใช้วันหยุดพักร้อนยาวๆเสมอไป ไม่ต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ยุ่งยาก ก็แค่อยู่เฉยๆ หาหนังสือมาอ่านสักเล่ม หรือเพียงแค่ ก้าวเดิน
I was lost in a city dream, and I was at home again beside the stream. Then you walked past me, and you saw me and smiled.
การได้วางเท้าข้างหนึ่งไปข้างหน้าเท้าอีกข้างหนึ่ง เพื่อออกสำรวจโลกและพิชิตมัน เป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ น่าเสียดายที่การออกเดินทางเพื่อค้นหา ไม่ใช่สิ่งที่เราเริ่มต้นทำอีกต่อไป แต่กลับเป็นสิ่งที่เราค่อยๆ เลิกทำไปต่างหาก เคยเดินทางระยะใกล้ ระยะไกล เดินออกจากหมู่บ้านไปยังเมือง เดินผ่านวันและคืน เดินออกจากการเป็นคู่รักกลับไปเป็นเพื่อน เดินเข้าไปในป่าลึก หุบเขาสูง ข้ามผ่านที่ราบรุ่ม ปกคลุมด้วยหิมะและป่าคอนกรีตของเมือง เคยเดินอย่างเหนื่อยหน่าย เดินอย่างมีชีวิตชีวา เดินหนีจากปัญหา เดินอย่างปวดร้าวและเป็นสุข แต่ไม่ว่าจะเดินไปไหนและเดินเพื่ออะไร เรายังคงเดินต่อไป
Blue and faded was blown away and left behind.
I hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us to feel this way forever? Loving you has never felt more right.
แม้ว่าการเดินแต่ละครั้งจะแตกต่างกัน แต่เมื่อมองย้อนกลับไป สิ่งหนึ่งที่การเดินทุกครั้งมีร่วมกันก็คือ ความเงียบภายใน การเดินและความเงียบเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ความเงียบเป็นเงาซ่อนอยู่ในรูปแบบของการเดิน ทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนไหวช้าลงเมื่อเราเดิน โลกอ่อนละมุนขึ้น และในช่วงเวลาสั้นๆนั้น ก็ไม่มีเรื่องงานบ้าน ประชุม หรือต้นฉบับที่ต้องอ่าน มนุษย์ผู้เป็นอิสระจะได้ครอบครองเวลาในช่วงไม่กี่นาทีหรือไม่กี่ชั่วโมงนั้น อีกเช่นกันที่ความคิดเห็น ความคาดหวัง ความรู้สึกของคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงานและเพื่อน หมดความสำคัญลงไป เมื่อเริ่มออกเดิน เรากลายเป็นจุดศูนย์กลางในชีวิตของตัวเอง แต่ไม่นานหลังจากนั้น แม้แต่ตัวตนของเราเองก็มลายหายไป
Woke up lonely, and for you, there is nothing in this world I wouldn't do. I would walk a thousand miles just to see you. Mm-hmm.
ลองหายใจให้ทั่วปอด ฟังสรรพสิ่ง รู้สึกถึงสัมผัสของพื้นดินใต้ฝ่าเท้า แล้วคุณจะพบว่าการเดินบนเส้นทางเดิมนั้นเปลี่ยนไปอย่างที่คุณไม่เคยรู้จัก ภูเขาสูงด้านหน้าจะค่อยๆปรากฏตัวขึ้นทีละนิด ทุกสิ่งที่รายล้อมจะแจ่มชัดขึ้น ภาพของภูเขาที่ค่อยๆเปลี่ยนไปเมื่อคุณเคลื่อนที่เข้าใกล้มัน ไม่ต่างจากมิตรภาพที่ค่อยๆก่อร่างขึ้น ระหว่างที่คุณทำความรู้จักเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ตาของคุณ หู จมูก ไหล่ ท้อง และขา จะพูดคุยกับภูเขาลูกนั้น และภูเขาลูกนั้นจะตอบกลับมาเช่นกัน เวลาขยายตัวออกจนเป็นอิสระจากเข็มนาฬิกา
เอาน้ำใส่หลังให้หน่อยครับผมเราไม่มีกว่า เอาเจ้าหน้าที่บอกว่าให้เอาผ้าที่ เอาน้ำใส่
การเดินไม่ต่างจากการเดินทางภายในเพื่อให้เราค้นพบอะไรบางอย่าง และบางทีเราอาจจะถูกกำหนดมาให้เดิน เดินแม้กระทั่งในเมืองใหญ่ที่เราไม่ค่อยจะเดินกัน ระหว่างที่เดินจะได้รับอิทธิพลจากอาคารบ้านเรือน ผู้คน ป้าย สภาพอากาศ และบรรยากาศแวดล้อม การเดินจึงเหมือนส่วนผสมระหว่างการเคลื่อนไหว ความถ่อมเนื้อถ่อมตน ความสมดุล ความอยากรู้อยากเห็น กลิ่น เสียง แสง เวลาเดินเราจะหยุดเมื่อไหร่ก็ได้ที่อยากหยุด เราอาจหยุดยืนนิ่ง หันมองรอบข้าง แล้วค่อยออกเดินต่อ การเดินเหมือนอนาธิปไตยฉบับเล็กๆ ในอาณาเขตของเราเอง การเดินทำให้ความคิดทุกอย่างที่เคยรบกวนจิตใจก่อนหน้าอันตรธานไปหมด แม้ว่าในก้าวแรกที่เดิน จิตใจของเราอาจยุ่งเหยิง แต่แล้วเมื่อถึงที่หมาย ทุกอย่างกลับถูกจัดระเบียบเรียบร้อยโดยอัตโนมัติ
Mm-hmm. I hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us to feel this way forever?
ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเจออะไรที่ยิ่งใหญ่ระหว่างเดิน แต่ก็แอบหวังอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกัน ซึ่งบ่อยครั้งก็พบสิ่งที่น่าสนใจที่ทำให้ต้องหยุดมองและครุ่นคิด ถ้าคุณเดินไกลมากพอ คุณจะพบว่าอีกสิ่งหนึ่งที่มีอยู่ในการเดินก็คือ ความโหยหา ความรู้สึกของการปรารถนาถึงอะไรบางอย่าง แต่กลับไม่เคยค้นพบ หนึ่ง ความคิดถึงคำนึงถึงบางอย่างที่เป็นสุข แต่กลับรบกวนจิตใจเรา และ สอง บางสิ่งบางอย่างที่รบกวนจิตใจเรา ทว่า กลับเติมเต็มเราได้ในเวลาเดียวกัน หลังจากที่เราวางเท้าข้างหนึ่งลง เราจะก้าวเท้าอีกข้างตามไปทันที การก้าวเท้าไปข้างหน้านี้มักเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เชื่อว่ามันเกิดจากความกลัวในวัยเด็ก ว่าเราจะล้มถ้าไม่รีบวางเท้าอีกข้างหนึ่งลง แต่ถ้าใครลองยืนด้วยขาข้างเดียว และรออีกสักนิด ก่อนที่จะก้าวเท้าอีกข้างไปข้างหน้าและวางลง เขาจะได้รับรู้ประสบการณ์ที่แตกต่างออกไป และเหล่านี้คือเนื้อหาบางส่วนที่เราชื่นชอบจากหนังสือ ก้าวเดิน ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินไปด้วยกันจนถึงนาทีนี้ ขอบคุณทุกคนที่ร่วม เหงาไปด้วยกัน
I hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us to feel this way forever? Loving you has never felt more right.